ค่ะพี่น้องค่ะขณะนี้สวัสดิ์กับพาพี่พาน้องมา เก็บหมากสตรอเบอรี่เนาะ ค่ะในสวนซึ่งเพิ่นปลูกไว้ให้เก็บเองเก็บเองค่ะกินนี่กินเลยบ่มีเป็นหยังแต่ว่าคันเก็บได้กินอิ่มแล้วก็ค่อยเก็บใส่ กระซ้าวแล้วก็จังไปสั่งไปจ่ายเงินถ้ากินซื่อๆบ่เป็นหยังนะคะเพิ่นบ่ว่ามีลูกมีหลานเท่าใดเก็บเอามาหลายๆโลดเอามากินหมากสตรอเบอรี่ แซ่บค่ะพี่น้องหวานหวานสตรอเบอรี่สดๆกับสวน หาเลือกหน่วยงามๆ นี่หน่วยจังสีมันจังค่อยบาน หวานหลายแสบหลายค่ะพี่น้องไปที่พาไป ปาด คือย่างเร็วแท้อีหลานะบ่อึดบ่อยาก เลือก <laughs> บ่อึดบ่อยากหลายกระดอ นั่งอยู่หม่องเดียวก็ได้แล้วเต็มกระตา เดี๋ยวสิ นั่ง ผู้หนามีแต่หน่วยงามๆมีแต่หน่วยใหญ่ๆโอ้ยขอให้นั่งพับแพบแตบขาซะเด้อพี่น้องเอ้ย นั่งพับแพบกินมักสตรอเบอรี่ อีหลาย่างไปหลายบ่อึดบ่อยาก จะน้ำลายเหยเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีกินเพื่อแล้ว โอ้ อากาศจะฝนสิตก อากาศดีดีบรรยากาศดีค่ะพี่น้องฝนก็สิตกมื้อแลงอีหลาเลยว่าสิไปก็ไปเด้อคันสิพาไปว่าซั่นมื้อแลงฝนตกไปบ่ได้เด้อว่าซั่น <laughs> แล้วก็สิตกอีกหลายมื้อค่ะ โอเคสวัสดีสวัสดีจะพาเบิ่งบรรยากาศแล้วก็เบิ่งหมากสตรอเบอรี่เนาะ ค่อยว่าหนึ่งข้าวเหนียวตำบักหุ่งข่อยสิกินได้บ่มื้อแลง <laughs> บ่ต้องอิสาตาร้อนกินเพื่อแล้ว กินเพื่อแล้วเด้อ FC เบิดสุขุสุคน พ่อไปละ
เอาเป็นตะกร้าล้านนาเกีย
ฮะ
เป็นตะกร้าละ
<laughs>
เป็นนาเกีย
เขาเจ้าสิว่าสองแม่ลูกนี่ <laughs> นั่งตั้งโดนติ สัวกูสึกเห็นคักเนาะ <laughs> มันหาออกมากับตาหน่อยๆอ้อเยาะอยู่ติ
หลายเยอะที่ปล่อยคนนี้
กระตานี่ก็สิอยู่ประมาณ10 ยูโรแล้วค่ะพี่น้องประมาณนั้นล่ะเนาะก็กินอิ่มแล้วก็ได้ไปอีกกระตานึง แต่ว่าบักสตรอเบอรี่อยู่นี่บ่คือบ้านเฮาเด้มันเป็นนุ่มๆหอมๆแล้วก็เป็นส้มๆหวานๆคือเนื้อแซ่บเพราะว่าเคยไปกินอยู่บ้านซื้ออยู่ในนั้นนะตลาดแผงแพ็คละ100แข็งไหมค่ะมันแข็งเนาะมันเป็นแข็งๆมันก็เลยบ่ค่อยแซ่บปานใดประมาณนี้เนาะแต่ว่าอยู่นี่มันนุ่มไหม
คนละพัน เอากระต่ายมันไปทางไหนล่ะ
ใส่ <laughs> ย่างหาแต่กินไปเรื่อยๆลืมฮอดกระทะโอ้ยเก็บอีกเนี่ยอีหลาแม่บ่ทันได้เต็มอยู่สู
โอ้โหจะทำมันอิ่มละ
เอา <laughs> อิ่มแล้วการเก็บแล้วบ่วัดนี่ <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ยคุณนายหน่อยเอ้ยข่อยแซ่บ
มันคนละพันเด้
ฮะ
พันแข็งก็มี
ไปเบิ่งฝรั่งเนาะกงโจงกลางจ้าง
เอาก็ยังว่ากระจกกลมมาได้กระจกเงื่ง
เงื่องดาก
ดัก
คันสมมุติว่ากลมลูกนั่งแล้วลุกบ่ได้พี่น้องฝรั่งนั่งแล้วลุกบ่ได้เด้บ่คือเฮาเด้บ่ทายเพิ่นน่ะเนาะเพิ่นเกรงใจเพิ่นเนาะ <laughs> โอ้ยหน่วยนี่เน่า โอ้
มันเน่ามันจะจางเลยเด้
นี่ตูนเลยมันกับมันแบบว่ามันสุกโพดไหมล่ะมันสุก
บ่มันแต่มันเน่ามันจะจางเลยนะแต่มันถือฝนมันเน่า
บ่แซ่บเลยติ เป็นอันนี้เลยเนาะ โอ้ย ต้องพลิกเบิ่งได้นี่เนาะ ท่านบ่พลิกเบิ่งนี่ นั่งเกียกปลาบักสตรอเบอรี่คิดว่าจังใดเนาะ <laughs> คนไทยสะอ่อนหมากสตรอเบอรี่เพิ่น งามคักงามแน่กินอีกก้อนหน่วยสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ อิ่ม <laughs> อิ่มแล้ว
เก็บรับจ้าง
โอ้ยสะอ่อนเก็บกินอย่างเดียวแล้ว เด้อพี่น้องบ่แม่นสวนสวัสดเด้อนี่เด้อมาเก็บของเพิ่นเด้อสวนเพิ่นเด้อนี่สวนคนเยอรมัน
สวนเพื่อน
สวนเพื่อนตีบ่แล้วว่าสวนเจ้าของ มีเจ้าเป็นเจ้าของสวนสตรอเบอรี่บ่แม่นดอกค่ะพี่น้องมาเก็บของเพิ่นเนาะเจ้าหน้าอยู่นี่เป็นเจ้าหน้าที่ร่ำรวยเด้บ่คือคนบ้านเฮาเด้ บ้านเฮานี่ถ้าว่าชาวนาแล้วว่าทุกข์เด้อยู่นี่เพิ่นมีที่ดิน200 300ไร่เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวส่วนหนึ่งก็ปลูกสตรอเบอรี่ส่วนหนึ่งก็ปลูกข้าวบาเล่ส่วนหนึ่งก็ปลูกข้าวโพดปลูกดอกผักกาดกวางตุ้งอีหยังไปจังซี่เฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดสองคนใส่รถไหมค่ะใส่เครื่องทุ่นแรงเนาะเพิ่นเฮ็ดเนาะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหนักหนาสาหัสคือบ้านเฮาเด้แต่ว่ามันก็ต้องลงทุนคือกันเครื่องจักรก็แพงเนาะ
ได้
โอ้ยกินข้าวแลงได้บ่เนาะแม่จุ๋มไม่ค่อย
ได้มัน เดี๋ยวเบิ่งคนสิว่าโอ้ยนั่นบ้าบ่หลอกผู้เดียวสิว่า
โอ้ยฝรั่งข่อยถ่ายวิดีโอ
นายนั่นบ้าบ่เว้าผู้เดียวเว้าว่า
<laughs> โอ้ยเนาะถ่ายวิดีโอเก็บบักสตรอเบอรี่ คนไทยบ่เคยพ้อ
มีแต่หน่วยใหญ่แต่มันบ่แซ่บเลย
หื
มีแต่หน่วยใหญ่ๆเอาแต่มันบ่แซ่บ
โอ้ยอีหล่าก็ไปเลือกเอาตัวหน่วยใหญ่ๆเนาะ
จังเต็มไว้
โอ้ย เลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ๆ
เดี๋ยวได้ตูนเขาเจ้านะ ตูนเขาเจ้ามันเน่าเหมิด
มันเน่าเหรอ
ฝนตกไง
เขาเจ้าก็บ่มาเก็บเองเนาะ เก็บเองไปขาย
เอาไปเรียนไปขาย
เจ้าของสวนที่โตนเจ้าของสวนบักสตรอเบอรี่ถ้าถูกฝนแล้วมันเน่า
ไม่หวาน
เก็บกิน คืออยากยกสวนไปไว้บ้านเฮาเนาะไปให้ลูกหลานเนาะ ป้าดผู้ใดมีลูก5 คน 6 คนคือสิดีกินอิ่มๆแล้วบาดนี้เก็บใส่กระป๋องหน่อยๆไปสั่งเสียหน่อยๆบาท <laughs> แต่ว่าลูกพี่น้องลูกอิ่มเบิดทุกคน <laughs> แต่ว่าฝรั่งเขาเจ้าว่าฉวยโอกาสแบบนั้นได้จ้ะพี่น้องบ่ฉวยโอกาสนะ
ไปเก่าละ ฝรั่งกับคนคือเฮานี่ล่ะ
อีหลาว่าสวยคือเขาซั่นฝรั่งกับคนคือเฮาล่ะจักแล้วแม่บ่เห็นคนเอาลูกมา 2-3 คนเสีย
เฮ้ย หาคนอยู่มันเคยมี ก็สองคน หัวก็สิใหญ่ค่ะแต่มันมะนาวซ้ำ
เนาะแต่ที่ตน ก็แต่ใหญ่อะกับมะนาว อัน ตั้งแต่กินอยู่นี่ก็เบิดเป็นกิโลแล้วเด้นาง
โลนึงก็ดีละ
ตั้งแต่ข่อยกินนี่ก็เบิดกิโลนึงแล้วนี่ ข่อยกับเจ้านี่ แม่กับลูกกินเบิด2 กิโลพี่น้อง แล้วก็เหลือไปประมาณ2 กิโลไปสั่งซื้อ <laughs> ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งขึ้นบ้านล่ะ เป็นตาสะออน ตาสะออน นั่งลงสิเพียงแอวเฮาเลยต้นมักสตรอเบอรี่งามคักงามแน่
เขาเจ้าฝรั่งเขาเจ้านั่งยังเดียวบ่ได้เห็นแต่ ดากนี่ เจ้ายังเดียว
<laughs> อีหลา ฝรั่งนั่งยองๆบ่ได้เลี้ยวไปเห็นตาดากเงื่องแต่ละคน <laughs> เขาปวดแอวเนาะ โอ้ยอิ่มบักสตอมื้อแลงกินข้าวแลงได้บ่น้อนั่งมึงเปิดขึ้นเบิ่งด้วยล่ะได้เต็มตะตาแล้วพี่น้องเปิดเบิ่งด้วยไหลล่ะตาดนั่นเลย
มันหน่วยเน่ามันมาติดจังซี่ มันเน่าก็ยังว่าเห็นบ่หน่วยน้อยๆบ่ใหญ่แต่มันเน่า
พูดน่ะพี่น้องเห็นบ่ตะลิโตนบ่
เน่าเฟะ
มันเน่าถือฝนโอ้ยมีแต่หน่วยงามๆ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเต็มอยู่
มันจะเน่าบางส่วนมากเลยนั่นแหละไปกินบ่เน่าเลย
พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง สตรอเบอรี่พุ่นน่ะ
ต้องเอาหน่วยที่มันบ่ติดดินก็ต้องหาเอาแต่หน่วยน้อยๆเอาฝรั่ง หาลางคนบ่เอาฮอดขวนเด้อ มันหนัก
ฝรั่งก็อวดไว้ดีอยู่ติ
เอาฮอดขวนเนาะ
พุ่นน่ะหลายคักหลายแน่
ยาไปจ้างกิโลมันหนักอยู่
<laughs> พุ่นน่ะพี่น้องหลายคักปะ พุ่นน่ะเต็มเอเล่ตะลิตนแต่ว่าเครื่องนึงเน่า น่ะฝนก็สิมาอีกแล้วเบิ่งฟ้าดูน่ะฝนสิมาอีกแล้วน่ะฝนใหญ่ อันตรายต่อชาวสวนสตรอเบอรี่ที่สุดก็คือฝนนี่เลย ฝนนี่เลยพี่น้อง ก็สู้อยู่ประมาณจากไรเนาะนี่สิฮอด หาไร่ประมาณหาไร่นี่ละสตรอเบอรี่นี่ คนก็ฝากมาเก็บเพราะว่ายานฝนตกเนาะ ไปละเฮา ฝนสิตกห้ามทาง ฝนจะตกรำทาง ก็ร้านซุ่มนั่นท่านหน่อยเนาะ ฮะ
ตาเป็นไง ตาเป็นไงก็ไม่แข็ง
อ่ะซุ่มนั่นท่านหน่อยป๊าด เดี๋ยวเบิ่งดูนั่งจุด
ท่านหน่อยดีกว่าเด้อ
บ่อีหลาเบิ่งแสดงว่าซุ่มนี่พันหน่อยนี่เนาะ
ท่านหน่อยมันบานกว่าเด้อ
พูดนะ ป๊าดมันยังบ่ทันได้สุกหลาย ขันฝนบ่รำคาญมันเปิดดูนั่งจุ่ม เปิดดูอีหลาเปิดดูพูดนะเห็นบ่
ท่านหน่อย
เป็นตาสะออน
บ่สอบ หน่วยน้อย นี่นะพันธุ์ที่มันตาบ่ตีปานใดแต่มันแข็ง มันบ่เน่าไว
บ่เน่าไว้แต่ว่ามันนั่นแต่ว่าเบิ่งดูหน่วยดิบยังหลายเนาะบ่แม่นสิเบิดง่ายดอก นี่ หน่วยดิบ
ๆ อิ่มละ ก้มบ่ไหวแล้ว
ไป <laughs> ก้มบ่ไหวแล้ว อิ่มแล้วพี่น้อง อิ่มแล้ว